ศัลยกรรมปรับโครงหน้าโรงพยาบาลเลอลักษณ์ครบวงจรเรื่องความสวย ไม่ว่าจะตัดกราม ยุบโหนกแก้ม V-line Full Korean V-line ด้วยเทคนิคพิเศษจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ ตัดกรามชิ้นใหญ่ชิ้นเดียวไม่เป็นขั้นบันได เทคนิคแผลใน ไร้แผลภายนอก บวมช้ำน้อย ฟื้นตัวไว โครงหน้าเป็นธรรมชาติ มาตรฐานโรงพยาบาล ยี่สิบสี่ ปี ภายใต้การดูแลโดยทีมแพทย์เฉพาะทางมากประสบการณ์ การันตีผลลัพธ์จากผู้ทำศัลยกรรมจริง
ก็รู้สึกว่าหน้าตัวเองละมุนมากค่ะ เพื่อนๆก็ทักค่อนข้างมากค่ะ ว่าทำไมหน้าซีรีส์เนี้ยค่ะ รู้สึกว่าละมุนมาก
Happy ทุกๆวันเลยค่ะ ตั้งแต่วันแรกที่ตัดออกไป คนรอบข้างบอกว่าหน้าเปลี่ยนมาก หน้าเด็กลง แฟนกลับมาชมแล้วก็ดูเหมือนแบบห่วงมากขึ้น
พอมาทำแล้วมันมีความมั่นใจขึ้น สวยขึ้น ไปไหนก็มีแต่คนทักว่าเออหน้าสวยขึ้น มันรู้สึกแบบว่ามีคนชมมากขึ้นอะ
ชื่นชอบมากเลยค่ะ หลังทำครบหนึ่งเดือน ทุกคนทักว่าทำไมหนูหน้าเด็กลง หน้าเราเล็กลงเยอะมากๆค่ะ
สวยครบจบ
สวยครบจบที่เลอ
จบที่เลอ
ที่เลยล่ะ
ลักษณ์ค่ะ
ลักษณ์ค่ะ